ใหม่ค่ะ
สาวสวย
อากาศแถวนี้เย็นดีจังเลยนะคะ
เป็นแบบใด
ลักษณะภูมิประเทศอย่างนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าลมวอยวอย
ฮะ
ลมวอยวอยพัดหมอยแว่ๆเลยล่ะค่ะ เคยเห็นดิฉันไหมคะ
เคยเห็นบ่พี่น้อง
แน่นอนค่ะว่าไม่เคยเห็นเพราะดิฉันเพิ่งมา
เอาเจ้าถามเพิ่นเห็นหยังกันน่ะ
เห็นดิฉันจะเพิ่งตกใจนะคะเอาตายตายวันนี้พิงกี้มาขึ้นวงด้วยเหรอ
โอ้ยอาวาถอ
ออกตัวไว้ก่อนนะคะนี่ไม่ใช่พิงกี้ค่ะ
แม่นหยังขนาด
อันนี้อ้ำค่ะ
อ้ำหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อ้ำพัชราภาหะนำโลกค่ะ
โอ้ เพราะว่ามันอ้ำดารา
แน่นอนค่ะว่าที่ฉันไม่ใช่คนแถวนี้ดูจากสำเนียงการพูดนะคะ
โอ้เป็นคนไทยล้วนๆผิวขาวใส
ใช่ค่ะดูจากผิวพรรณสิคะ ใช่ค่ะเปรียบเทียบใส่กับคนแถวนี้นะมีแต่คนเหล่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยเพิ่นผู้ขาวแหง
โหอะไรคะ
เอา
ดูผิว
ขอถามหน่อยจ้าทำไมถึงผิวขาวใสครับรักษาสุขภาพยังไง
ค่ะ ดิฉันบริโภคผักผลไม้อยู่เป็นประจำค่ะทำดิฉัน
อุ้ยกินผักเป็นประจำ
ใช่ค่ะทำให้ดิฉันผิวสวยแต่ว่าผักที่ดิฉันชอบเนาะวันนี้หาขายไม่มีเลยดิฉันหาซื้อตั้งแต่โคราชจนถึงสระแก้วจนถึงกบินทร์บุรี
ผัก ยังไม่มีเลย
ไม่มีขายค่ะ
ผักอะไรครับผักคะน้าไหมครับ
ว้ายผักคะน้าฉันก็ไม่ชอบค่ะ
ผักกาดครับ
ว้ายผักกาดบ้านนอกเขากินกัน
แล้วคุณชอบผักอะไรล่ะครับที่หาซื้อไม่ได้
อ๋อดิฉันชอบผักกันจองค่ะ
มันก็ว่ามีว่างขายแล้วเนาะเฮ้ยโอ้ชอบทานผักส่วนผลไม้ล่ะครับชอบไหม
ผลไม้ที่ดิฉันชอบมาหาวางขายแถวตลาดไม่มีเลยโดยเฉพาะที่ฉันไปหาซื้อเซ็นทรัลโคราชอ่ะไม่มีขายเลยล่ะค่ะ
อุ้ยผักอะไรถึงจะหายากผลไม้ชนิดไหนครับ
ไม่มีขายค่ะ
แอปเปิลมีไหมครับ
ว้ายแอปเปิลฉันไม่กิน
เชอรี่
ว้ายเจอรี่ฉันก็ไม่ทานค่ะ
สตรอเบอรี่
ไม่ค่ะ
แล้วคุณชอบทานอะไรครับ
อ๋อที่ฉันชอบมะบกค่ะ
ก็เห็นแต่หัวหน้าอยู่น้ำงัวแล้วเนาะเฮ้อ
มะเหลี่ยมดิฉัน
แล้วผิวล่ะครับเอ๊ะทำไมเป็นผิวเป็นกระด่างกระดำอย่างนี้ครับ
มะเหลี่ยมดิฉันก็ชอบนะคะเวลาจิ้มกินในมันดี
มะเหลี่ยมมันไม่เป็นยามนี้หรอก
เคยเห็นไหมคะมะเหลี่ยมน่ะ
มะเหลี่ยมเห็นมันเป็นยังไงครับ
ลักษณะของมะเหลี่ยมนั่นเหรอคะ
เอ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนไข่หำพระนั่นแหละค่ะ
มา พ่อก็ได้เดี๋ยวทำไมคุณบอกว่าผิวขาวใสแล้วทำไมถึงเป็นจุดด่างดำอย่างนี้ล่ะคะ
ออกตัวไว้ก่อนค่ะ ทำไมคนทานผักผลไม้ทำไมพื้นผิวถึงเป็นกระดำกระดาษอันนี้มันเป็นกับน้ำนะคะออกตัวไว้ก่อน
โอ้น้ำที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำที่นี่ไปอาบแล้วเป็นทำให้ผิวเสีย
โอ้น้ำไม่อาบค่ะ
โอ้ยว่าเป็นน้ำซะได้แท้น้ำบ่อาบมันก็เป็นกระด้างกระดำซะดิ
เขาบอกว่าอาบน้ำหน้าหนาวนะอาบแต่ขันแรกไม่หนาวเขาบอกที่ฉันอาบตอนกลางตอนเย็นน่ะ
เออ ค่ะ
ที่ฉันตักขึ้นมาขันหนึ่ง
เป็นหยัง
ที่ฉันสาดเข้าข้างฝาที่ฉันอาบขันที่สอง
เออ
มันก็หนาวเหมือนเดิมมันแหละท่านว่า
โอ้ยมันก็เข้าสู่อากาศหนาวเนาะเฮ้อ
ดิฉันไม่ใช่บุคคลธรรมดานะคะ
โอ้ยเป็นอีหยังเนาะคือสิบ่ธรรมดาเนาะ
ลองทายสิคะคุณคิดว่ากระเป๋าใบนี้ใบละเท่าไหร่
ฮะ ใบนี้ราคาอยู่ประมาณ199
คิดดู ได้ดูถูก ให้ทายใหม่ค่ะแก้ตัวค่ะ
เอาประมาณ 1,000 บาท
ผิดค่ะ
เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
อ่ะ ดิฉันได้ตอนน้ำท่วมค่ะ
ฮะ มันลอยน้ำมาตัดนะ
มันลอยมากับน้ำฉันเลยลัดเอา
โอ้ยแต่หลายปีแล้วตัวเราอยู่นี่
โอ๊ย ให้คอยบอกเล่าซะเถอะ
เอ้ยพ่อของมันคนไทยวัฒนธรรมไหนมากกบินบุรีคือมาพ่อตั้งแต่จากแต่คนอีสานบ้านเฮาสนอกน้ำเมีย
แถวนี้เพิ่นคือสิฟังเล่าออกอยู่ดอกเนาะ
ผมมาฟังอย่างในเบิดพื้นเพเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะ
โอ้ ยมางั้นแต่ถ้าคุณบอกบนมือบนเว้นบ่เมื่อยกี่ได้นี่
เอาเมื่อจะได้เพิ่นหาเงินหาทองเนาะหาเว้า หาว่า
ประกาศได้ค่ะพี่น้องผู้มานั่งฟังร้องฟังเล่าในคำคืนนี้
เป็นหยัง
ประกาศให้หูกันสุขุสุขคนห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะคะเด้อ
เอาประกาศ เอาห้องน้ำอยู่เดียวลืมบอกผมก็ลืมบอกพี่น้อง
ขอร้องหลายๆนะคะอย่าไปขี่ใส่หลังเวทีนะคะทางด้านหลังเวทีนะคะเด้อ
มีผู้ไปยี่ติดแล้วนี่
บ่เป็นหยังหรอกค่ะฉันเหยียบค่ะ
เดี๋ยวโทษนะครับยังไม่เหยียบขี่อยู่ด้านหลัง
บอกหน่อยในใครนะสัวเขาเขียนพี่เมีย
อ่ะโอ้
ขดละงองพระป่านงูเหลือมันน่ะ
อยู่ด้านหลังเวที
ห้องน้ำห้องในมีพันเฮ็ดไปคือบ่ไปขี่
เดี๋ยวเจ้าสิยาเดี๋ยว
แม่นไปขี่แท้ฮะแต่แตกแดกห้ามยังอยู่หลังเวทีกับไปยังเหยียบ
กะหูอยู่ดอกว่าไปเหยียบน่ะเป็นหยังเจ้าไปเหยียบเจ้าไปหยังเจ้าไปเหยียบเพิ่น
ไปขี่นี่แหละวะ
อย่าสะบอกแต่ผู้อื่น
ตอนนี้จ้ะ
แต่งตัวเป็นผู้หญิงคนใน
เมื่อยหายเมื่อยขาดพี่น้องตกมาปีนี้สุขภาพก็ดีหลาย
เมื่ อย เป็นอย่างคือเสียบ่ดี
ขาข้างขวานี่เน็บซ่าเด้นี่
นะ
ข้างขวานี่เน็บซ่า
เน็บซ่ากับกินยาสันตัว
ข้างซ้ายนี่เน็บกาแฟ
เอาบอกที่นี่แม่นเน็บแบบใดเน็บแบบลักเอาติได้นี่
สุขภาพบ่ดีจะบ่ได้มารับน้ำเพิ่นที่ปีหาปีพี่น้องเพราะแต่ว่าโพน้ำเพิ่นมื้อนี้เป็นงานแรก
งานแรก
สู้สิ่งทุกอย่างอาจสิเมื่อยเนี่ยพองเบาหวานโรคประจำตัวหลาย
อุ้ยโรคหลาย
ก้นป่วยนี่คืออยากยังกินยังกับบ่แซ่บ
มันเป็นยังไง
มื้อนี้คืออยากของหวาน
อยากอีหยัง
นั่งรถบัสมาน้ำเพิ่น
เออ
เจ้าเห็นซุ้มเขาขายน้ำผึ้งอยู่ข้างทางบ่
เออ
ที่เขาขึ้นป้ายไว้น้ำผึ้งแท้ 100% น่ะ
เออ
ขวดละ100 บาท
นี่จะบอกกันแต่โน่นศิลา
คืออยากโอ้ยคนป่วยซื้อกินคือสิมีแห้งเนาะ
กินบุญอยู่ดอก
ก็เลยบอกอันโชเฟอร์รถบัสจอดพ่อจอดหนูแน่หนูอยากกินน้ำผึ้ง
เพื่อนจอดไหนบ่ล่ะฮะนี่
โชเฟอร์รถบัสแล้วก็ใจดีแล้วก็เลยจอด
จอดปั๊บ
ข่อยก็เลยลงไปถามแม่ค้า
ว่า
อันแม่ค้าน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งปลอมนี่
เพื่อนถามเพื่อน
แม่ค้าตอบอย่างมั่นใจ
ตอบว่าจังไหน
น้ำผึ้งแท้ 100% แต่ละไม่ไงละวัน
จากป้าเลยบ่นี่
ข่อยก็เลยถามราคาแล้วขวดเท่าไหร่ละแม่ค้า
ถามแม่ค้าเพิ่น
เราตอบว่าขวดละ100ข่อยก็เลยต่อเล่าอันขวดละ80บ่ได้ตี
น้ำเพิงแท้นี่นะ
แล้วก็เลยตอบมาว่าโอ๊ยจะต่อขลายถอดน้ำตาลยังแพงอยู่แล้วอ่ะ
ไป พวกนี้ของปลอมทั้งแท่งต้นนี่เพื่อตัวอยู่ตัวกิน
งึดงอมอแต่ ว่าเรื่องสุขภาพผู้ใดสุขภาพบ่ดีเพิ่นทำบุญนะพี่น้องเด้อ
เฮ็ดบุญ
ไปทำบุญทำทานน้ำเพิ่นมื้อนี้ซื้อบัตรเข้ามา80
นะ
บาท
โอ้ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นพร้อม
นะคะ ไปเฮ็ดวางแรงผู้ใดสิเบิดบุญพ่อไปบุญน้ำเพิ่นนั่นน่ะ
ขันไปปุ๊บได้ของปากปั๊บโลด
เพิ่นให้ตะกรุดมา
ตะกรุด
ของแท้เพิ่นว่าตะกรุดจากหลวงพ่อปากแปรนะ
โอ้เนี่ยรุ่นนี้มันเถอะ
บ่แม่นปลุกเสกธรรมดานะ
ปลุกเสกแบบไหนครับ
ปลุกปักเสกล่อโซ่อย่างดีพุ่นน่ะ
มันคนละอย่างอันนั้นสตริง
อันนี้เพิ่นเห็นมารุ่นแรกรุ่นโคตร
รุ่นหยังครับเนี่ย
รุ่นโคตร
โคตรหยังเนาะนี่เนาะ
โคตรพอมเลยนี่
บอกอยู่นี่รอให้ด่าข่อยซื้อตัวสันเนาะ
จีว่าอีหยังมาฟังไกลๆ
เป็นยังไง
ว่าเรื่องอภินิหารยิ่งบ่เข้าฟันบ่ออก
นี่นะ
ไปเจ้าจำเหตุการณ์ที่ว่าอันเขาว่างระเบิดจุฬาราชประสงค์กรุงเทพได้บ่
เออจื้อได้อยู่
นั่นแหละเจ้าคิดเบิ่งข่อยบ่เป็นหยัง
เอาเจ้าก็จะได้เหตุการณ์ติ
โอ้ยเขาอยู่ขอนแก่นพี่เมีย
เอา มันก็บ่เปลี่ยนแล้วแตกอยู่หมดปีหมดชาติก็บ่ตายน้ำบ้านเขาได้เด้
ว่าเรื่องสุขภาพมื้อนี้พี่น้องสุผู้สุขคนสุมื้อนี้เป็นโรคเป็นภัยกันหลายขอฝากไว้ในกันแล้วกันยาสตรีตาโคเทียมเกียงกินงามจากภายในสู่ภายนอกข่อยกินมาแล้ว
นี่นะ นี่นะ
ของข่อยกินเข้าไปแล้วงามจากภายในสู่ภายในเข้าไปอีก
กองสีเขียวๆเนี่ย
เมื่อนี้โดยเฉพาะที่ฉันทุกมือนี่หลังจากป่วยฟื้นขึ้นมาแล้วคนให้ข่อยเป็นตัวแทนอันกรมสาธารณสุข
นี่นะ
ทุกมือนี่คนเป็นโรคเบาหวานหลายย้อนว่าบ่รักษาสุขภาพพี่น้องเมื่อนี้แม่ยายแป้นมาเป็นตัวแทนแล้วก็ตัวแทนแต่ละบ้านแต่ละบ้านเจ้าจำได้บ่3 อที่เป็นรัฐบาล
สามอ
แมน
ในการรักษาอนามัยบ่สิเป็นออาหาร
แมนนั่นแหละ ออาหารออารมณ์แล้วก็
ออารมณ์ดีกับคนเฮากับสดชื่น
แม่แล้วก็อออกกำลังกายเมื่อนี้อันเชิญตัวแทนเด้อตัวแทนแต่ละบ้านออกมาเด้อค่ะเด้
ออกกำลังกายสดชื่น ถ้า
อ
ตำบลวังตะเคียนนี่ก็มี
ไปแม่
แม่น
อีหานี่ยัง
นั่งกอดเขา ซึมเศร้าเอาจังได้ดี ที่น้องมามือนี้ เรื่องปรึกษา น้องว่าเป็นตาอยู่อยากสิหัวมาน้องมีค่า เจ็บตัว
โอ้ย
สุขภาพ
ฟ้าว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 อย่านิ่งกันเอามาอยู่แล้วพี่น้องคนทานน่ะนะ
ยับมาเย่ยับมาว้าวสวัสดีค่ะคุณหมาขอ
ว้าย
โอ้ยหมอขา
หมอ คุณหมอไหม
เอาคุณหมอจี
ฉันจบสูงนะคะเร็วๆรีบมายืนน่ะนะ
คุณหมอจะมาแต่งตัวก็จะมุกขายบัตรค่าบัมเถอะค่ะ
อันนี้เป็นตัวแทนมาแต่ละหมู่บ้าน
กัน ตำบลวังตะเคียนเฮา
แมนแต่ละคนเพิ่นส่งมา
เมื่อนี้มี กิจกรรม3 อมาฝากติเมื่อนี้
แมน
กระจามอ่อน
อยากให้พี่น้องรักษาสุขภาพโดยเฉพาะทุกมื้อนี้คน
เดี๋ยวถามแน่3 อนี่เพื่อนหูจักบ่นี่3 อนี่
ว้ายภาษาสามออกภาษาบ่หูจักเนาะ
ย่อมาจากหยังแน่น่ะ
อัน อีอ้วนอีเป็ดอีมัด
พ่อเมื่อกี้มัดมันมีตัวอ่อนอยู่ที่อีปวด
อีฉันนี่อีอ้วนค่ะมาจากอสมมันพ้นฟาว
โนนฝาว
มันโนนฝาว
โนนฝาว
ข่อยกับมานี่ล่ะใกล้ๆอยู่ตำบลตะเคียนนี่ล่ะ
โอ้อันนี้โม14ติ
ก่ออ้วน
ไม่เงี้ยนี่มาเถ่ากูมูแท้
ติดแม่มึงตี
สุขภาพ เอา
สมแนมึงอย่าไปทำอะไร
อันคุณหมอคะ
มาเมื่อนี้จะพาเฮ็ดกิจกรรมยังกับมื้อนี้
เอาตัวแทนอธิบายเพิ่นฟัง
เจ
อะไร
เฮ็ดหยังก่อน
เตรียมอุปกรณ์มาบ่
เอาคุณหมอสิพาเล่นเกมสักทีเดียวเนี่ย
ไม่เกี่ยว
อ๋อมือนี้ทั้งเล่นเกมทั้งรักษาสุขภาพรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้เป็นรางวัลใหญ่องค์แดงน้อยนึงอะนะ
โอ้มึงเอาไปโดนอีกว่า
มันจะเมียบ้าน
มีอย่างแน่ล่ะคุณหมอเล่นเกมมีอย่างแน่ล่ะฮะเนี่ยเอา
อะไรแล้วเตรียมอุปกรณ์มาให้เพิ่น
เกมสามออก
โอ้พาพี่น้องเรียนเพื่อสุขภาพเกม3 อ
อ๋อ
อนี่มีออนามัยอนามัยนี่หลายสิ่งหลายอย่างในสุขภาพของเฮา
เฮ้ย
ไม่ไง
ขันอยู่ดีก็ย้อนด้วยอารมณ์แม่นบ่ล่ะขันเฮาอารมณ์ดีสุขภาพเฮาปฏิสดชื่นแจ่มใส
โอ้ยอย่ามาเล่นเก้าอี้ดนตรีเด้อเนี่ย
โอ้ย อย่าว่าเต้นทั้งนี้เนาะ
เอาว่าแม่นบ่ให้ขึ้นไปเยอะ
โอ้
อารมณ์อาหารเฮาน่ะคันกินครบหาหมู่มันก็สิดี
นี่
สุขภาพของเฮาก็สิดีอ่ะในการ3 อนี่ก็คืออาหารต้องดี
อ่ะ
อารมณ์ต้องมี
นั่น
และการออกกำลังกายนั่นเป็นที่กระทรวงสาธารณสุขเพิ่น
บอกง่ายๆว่าเต้นแอโรบิก
รณรงค์ให้พี่น้อง
นี่เต้น
เอาบัดที่นี่เอาเงียบๆเอาเจะภาพเด้อเตรียมตัวเอิ้นดวงวิญญาณเด้อบัดนี้
ว้าย
ในการแข่งขันมื้อนี้ที่คุณหมอศิวะเฮ็ดนั่นก็คือการออกกำลังกายแอโรบิกประกอบเพลงสิเล่นเพลงลมพัดตึงอะไรข้างล่างเต้นไปน้ำคันตึงไปน้ำกันออกท่าทางไปน้ำมันคือการออกกำลังกายแอโรบิก
ไม่ได้ตายไหม
โอ้อแรกนี่ออกกำลัง
อันดับแรก
อแรก
กาย
แมน
อสองละบัดนี้
อที่สองนี่ก็คืออาหาร
เนี่ยต้มมาม่านี่ตี
มีอยู่ด้านนี้ให้พี่น้อง
อแรกให้ออกกำลังกาย
มีการกินอาหารแล้วก็อารมณ์
เป็นอารมณ์ไม่ยังบัด
อารมณ์กับเหตุให้อารมณ์ดีแจ่มใสครับคนเฮากันอารมณ์ดีทุกสิ่งทุกอย่างกันนั่น
นี่ ภาษาจำนี่หนูมาญาติออกมาโลด
แม่น
กิจกรรมก็คือเต้นไปน้ำกินมาม่าไปพร้อม
แม่น
หลังจากนั้นเป่าแป้งแล้วก็เป่าลูกโป่งผู้ใดเป่าแต่ก้อนผู้นั้นชนะได้รางวัลที่หนึ่งทันที
นั่นคือกติกาและกับระเบียบที่เฮาว่างไว้
ฝากเนี่ยฝากเนี่ย
โอเคค่ะ
ฮะ
มันคือภาษา
มันสิวาสนะ
เอาเริ่ม
เอาใจซอยได้ไหมเนี่ยเท่าเด้อ
ยังไงจะไหวบ่
เต้นประกอบเพลงครับแอโรบิกอารมณ์พัดตึงเอา เอาผู้ใดสิเคลียร์ไม่เงี้ยเท่ากับเคลียร์ได้มันเนี่ย เอากิจกรรมไปด้วยนะครับการเต้นแอโรบิก หลังจากนั้นก็จะมีการกิน
ลมพัด
ตึงตึงตึง
เป้ากิน
เอากินแข่งกันครับอันนี้กินมาม่านะครับผู้ใดกินเหมือนก้อนเอากินแล้วกินแล้วโชว์ด้วยนะครับกินด้วยโชว์จานด้วย
กินหมดแล้วเชิญจานนะ
เฮ้ยเอาเลยเขาเลยเขาเอาเลยเขาเลยเอา
ตายผู้เฒ่าแขกนี่นาไม่เล่าบ่เหรอ
เอาผู้ใดกินเหมือนก้อนผู้นั้นชนะได้เนี่ยอาหารดีอาหาร ไว้ ท่านแรกกับขาดเข้ามาท่านแรก สู่เขาไงสู่เขาสู่เขา เอาตัวต่อไปครับต่อไปต่อไปครับรายการต่อไปเอาวันนี้อากาศดีมีอากาศเป่าแป้งเกิดขึ้นแล้ววันนี้เอา
หมดแล้วค่ะ
เป่าแป้งให้เบิดไปจนกว่าสิพ่อ เอาเลยเขาเลยเขาเร็ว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  เฮ้ยเอา ลูกโป่งกับผู้ใดเป่าแตกก่อนผู้ใดเป่าแตกก่อนผู้นั้นชนะมาเนี่ย เอาเล็กเอาเล็กเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ย
ไงจะไหวบ่ เอาแห้งๆ เจ้าเขียวมันเบิดก่อนเจ้า
เอาเป่าให้แตกเป่าให้แตกกันเร็ว ไม่ไงยอมแพ้แล้วสิเฮ้ย แตกแล้วแตกแล้วเอาเป่าเป่าเป่า เอา
เอามันแตก
เร็วเอาเร็วเอาเร็ว เบิดแล้วเอาแตกบ่แตกกันถือว่าเบิดเอาเล็กเอาเล็กเอาเอา เอาเป่าไปเป่าเป่า เร็วๆเหลือแต่ห้องผู้เดียวเหลือแต่ห้องผู้เดียวบัดเอา ทางนี้เบิดแล้วลูกโป่ง
เอาลูกที่สามแล้วบัดนี้ลูกที่สามคือลูกตัดสินนะคะ
เอา ยังบ่ทันเบิดอยู่บัดเนี่ย
เฮ้ยกูจีไว้
นี่
มีมันนี่สร้างล่มมันนี่ เอาหน้ามาลูบแล้วนี่
ไม่ยังหายังเฮ้ยยังสิสู่ต่ออยู่บัดเนี่ย
แตกไปแตกไปแตกไป แตกป้านั่นแตกแท้ กูอยาก เอาแม่ โอ้ยกูจะใจสิขาด โอ้ยกูเมื่อยละ โอ้ยมาลูกใหญ่แท้เนาะมึง โอ้ย
โอ้ยบัดเห็นเงินเศร้าเบาหวานขึ้นเลยบัดเนี่ย เอา เป็นไงละบาดเนี่ย
กูบ่แข่งเจ้ากูเมื่อยพวกเขา
แม่นรู้บอกแม่นรู้บอกหวาน เป็นจังไง
เอาละมาแม่เอาละมาแม่ แม่มันนี่แค่อยู่ผัวหักท่าน
อุ้ยคือสิหักกันแฮะเอาทั้งกอดทั้งดมมาเนี่ย เปิ้น
มามามาหลาขึ้นมา
โอ้ย บูจะเป็นห่วงกันแห้งเนาะ
คนน่ะเพิ่นสิดีดหลอดอีกคนน่ะเพิ่นเสด็จได้ที่หนึ่งเพิ่นดีเจ็ดแตะ
โอ้ยคือสิเก่งแต่
แห้งดี มาขึ้นมาขึ้นมา
เบิ่งสภาพ
ดีใจได้เห็นหน้าผัวติ
ผู้เฮ็ดให้น้ำใจอีหลี ว้าย
มีมันนี่มันคือบัวขาวเด็กที่หนึ่งแท้
เอา ซอยน้องนะ
อุ้ยเอาซอยน้องแน่พะนะ
โอ้ ย แต่ได้กูจะไปโจมทอนอยู่นี่
คุณหมอซอยหนูเนี่ยหนูหนามืด
ฮะ
หนามืด
ห้วยห้วยห้วยอย่ามองมาสนะอย่ามองโคตรเต็มเจ็ดแล้วเขาท่าหายตัว
มันมามืดธรรมดา
มืดแบบไหนสนะ
มืดอมยี่ตัวพอ
เพิ่นหามต้นแนว
อ๋อสูตรโคตรมึงเอ้ย
คุณหมอ
โพดโพ
นี่ยาปะค่ะเบิกยาเนี่ย
ยาโคเทียมเกวียนไปอยู่ข้าง